รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
I can say.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการ I Can Say ภาษาอังกฤษพูดได้เซ ง่ายๆ กับคำศัพท์และบทสนทนาที่นำไปปรับใช้ได้ในทุกๆอาชีพของคุณผู้ชมเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมตูนวรัตน์เหมือนเดิมครับ และวิทยากรของเราด้วยน้องอิงกี้ครับผม
สวัสดีค่ะพี่ตูนสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับอิงกี้ครับ วันนี้เป็นบทสนทนาภาษาอังกฤษแล้วก็ข้อควรรู้จากอาชีพไหนฮะ
วันนี้จะพาทุกคนนะคะไปสัมผัสกับสัตว์โลกน่ารักกันบ้างดีกว่า
อ๋อ
วันนี้จะพาทุกคนนะคะไปดูสัตว์เลี้ยง
อ่ะ
และแน่นอนว่าเวลาที่เรามีสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็ต้องพาสัตว์เลี้ยงไปพบกับสัตวแพทย์ค่ะ
อ๋อในกรณีที่สัตว์เลี้ยงของคุณเจ็บป่วยมันพูดไม่ได้นะฮะรักษาเองก็ไม่ได้ต้องพาไปหาหมอ
ค่ะ หรือว่าการไปฉีดวัคซีนก็ตามนะคะ
เออจริงด้วย
พี่ตูนรู้ไหมว่าคำว่าสัตวแพทย์เนี่ยเราใช้ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
อือ Animal Doctor ไง
ไม่ใช่ค่ะด็อกเตอร์เนี่ยจะเป็นหมอที่ใช้กับคนค่ะ
อ๋อเท่านั้น
แต่สำหรับสัตวแพทย์เขามีศัพท์เฉพาะของเขา
อืม
เราจะเรียกสัตวแพทย์ว่า veterinarian
ขออีกทีได้ไหมฮะ
veterinarian ออกเสียงยากนะคะใช้คำว่า
โอ้ยากจริง
vet ก็ได้เหมือนกันค่ะ สั้นๆ ส่วนโรงพยาบาลสัตว์เราเรียกว่า veterinarian hospital
แล้วอวัยวะของสัตว์ล่ะสมมุติมันเจ็บป่วยไม่สบายตรงส่วนไหนเนี่ยมันมันเรียกเหมือนคนไหม
อวัยวะหลักๆเนี่ยใช้เหมือนคนนะคะ มีหัว
อืม
head นะคะ ตา eye
อืม
ฟันก็ teeth หรือ tooth นะคะ
อืม
แต่ว่ามันจะมีบางอวัยวะที่เราเรียกไม่เหมือนกันอย่างเช่นคนมีมือใช่ไหมคะ
อืมอืม
แต่ว่าสัตว์เนี่ยมีขาหน้าแล้วก็ขาหลัง
อืม อืม
เราจะเรียกว่า front leg แล้วก็ back leg นะคะ
อ๋อเพราะว่าเป็นสัตว์สี่เท้าถ้าไม่ใช่แบบสองเท้าอย่างลิงอย่างไก่นะฮะ
ใช่ค่ะ อย่างปากเนี่ย ถ้าเป็นปากของเราเรียก mouth นะคะแต่ว่าถ้าเป็นปากที่มีลักษณะเป็นแบบยื่นออกมาเนี่ย
อืม
เราจะเรียกว่า muzzle นะคะ ส่วนจะงอยปากที่จิกได้นะคะ
เหมือน
เราจะเรียกว่า beak ส่วนหนวดคนเนี่ยเราเรียกว่า mustache ใช่ไหมคะ
อ๋อ
หนวดสัตว์เราจะเรียกว่า whisker หรือว่าขนตามตัวสำหรับคนเนี่ยเราจะใช้คำว่า hair แต่สำหรับสัตว์เนี่ยเราจะใช้คำว่า fur แม้ว่าจะเป็นขนสัตว์ที่เราตัดออกมาทำชุดแล้วนะคะ
อืม
เราก็ยังเรียกว่าเป็น fur อยู่
อืมอืมอืม
ค่ะ ก็จะเรียกว่า fur ส่วนเล็บคนเนี่ยเราเรียกว่า
ครับ
nail
อ่า
กรงเล็บสัตว์นะคะ เราเรียกว่า claw
เพราะนั้นมีหลายคำมากเลยนะฮะ นี่แค่คำศัพท์เบื้องต้นนะครับ จะเจอกับบทสนทนาแบบไหนได้บ้าง ไปชมกันเลยครับ
Hello, are you here to see the vegetable?
Excuse me? I've brought my pet to see the veterinarian.
Yes, the vet, vegetable. Is your dog a girl or a boy?
He's a male dog.
What his name and how old is he?
His name is Mike, and he's three years old.
Go on the scale, please. No, the dog, not you. Is he allergic to any medication?
No.
What's wrong with him?
Nothing. He's actually very healthy. I'm just bringing him in for a general checkup. Do you have any flea prevention and rabies vaccines?
We have vaccine, but it's not free.
No, I don't mean free prevention. I mean flea and tick prevention.
You can ask the vegetable.
The veterinarian.
Hello, is this Mike? I'll just do a physical examination. He seemed very fit and strong. How his appetite?
He loves eating. I tried to limit his meals to twice a day, but my wife keeps giving him snacks.
He is a little too chubby. If you can make him lose two to three kilos, that would be perfect.
I'll try my best.
When was the last time he had his heartworm prevention?
He had it last week. I normally do the flea and tick prevention myself too, but I've run out of medication.
I can do it for him this time, but you can buy the medication to do it for him next time.
Okay, thank you. So, what kind of vaccine will you be giving him today?
Today I'll do the annual vaccine for rabies and the five ways vaccine and also the flea and ticks prevention treatment.
I know that I should keep a close eye on him for at least six hours. What are the symptoms I should be aware of?
He may have a lot of saliva and be a bit restless. A low fever is also common. If he has a high fever and is shaky, please bring him straight here.
Can I give him a bath?
Please avoid bathing him for a few days.
Okay, thank you.
ก็เริ่มต้นเลยลูกค้าเนี่ยนะคะบอกว่า I've brought my pet to see the veterinarian นะคะพาสัตว์เลี้ยงมาพบกับสัตวแพทย์นะคะ
อืม ครับผม
pet ในที่นี้เนี่ยหมายถึงสัตว์เลี้ยงก็ได้ หรือถ้าเป็น verb นะคะ pet เนี่ยจะแปลว่าลูบ
อ๋อ ใช้กับสุนัข หมาแมว หรือว่าคนได้ด้วย
ใช้กับเด็กน้อยก็ได้ เวลาเราลูบหัวเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อลูบหัวปลอบโยน
ใช้คำนี้ได้เหมือนกันนะคะ
อาครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการถามเพิ่มเติม
พน ใช่ พนักงานก็ถามว่า เอ๊ะ สัตว์เลี้ยงที่พามาเนี่ยมันเป็นตัวผู้ตัวเมีย ในที่นี้เขาเรียก girl or boy
อ่า
ได้ไหมอะ
ในการสื่อสารเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจ แต่ถ้าให้ถูกต้องเนี่ย
ครับ
เราควรจะใช้คำว่า male กับ female
อ
ที่แปลืว่าตัวผู้หรือว่าตัวเมีย
ม หรือว่าสุภาพบุรุษสุภาพสตรีก็ได้
male กับ female หมายถึงเพศชายหรือว่าเพศหญิงค่ะ
ครับผม
ใช่แล้ว
อืม
แล้วพนักงานก็ถามต่อว่า What's his name and how old is he?
อืม
ชื่ออะไรแล้วก็อายุเท่าไหร่
ครับผม หลังจากนั้นก็บอกให้ขึ้นชั่งน้ำหนักใช่ไหม
ถูกต้องบอกว่า go on the scale please นะคะขึ้นตาชั่งเลย
คือ สเกลเนี่ยคือตาชั่งนะฮะ แล้วเจ้าของเข้าใจผิดขึ้นไปยืน จริงเขาจะให้สุนัขชั่ง ไม่ได้ให้เจ้าของขึ้นไปชั่งนะครับ
Is he allergic to any medication?
อืม
แพ้ยาอะไรหรือเปล่าอ่าคำนี้เอาไปใช้ได้ค่ะ
allergic คือแพ้
ใช่
เพราะฉะนั้น allergic ใช้กับคนก็ได้ใช่ไหม
ได้เหมือนกันนะคะเวลาเราแพ้อะไร
อ่าเผื่อแบบ
แล้วเขาก็ถามเพิ่มเติมค่ะว่า what's wrong with him นะคะ
อืม
มีอาการผิดปกติอะไรนะคะที่พามา
อืมถึงได้พามาวันนี้
ใช่แล้ว เจ้าของก็บอกว่า nothing he's actually very healthy
อ้าว
นะคะ เปล่าเลย มันแข็งแรงดีมาก
แล้วแล้วพามาทำไมอ่ะ
I'm just bringing him in for a general checkup นะคะ I'm just bringing him in for a general checkup ก็คือผมแค่พามาตรวจสุขภาพทั่วไปเท่านั้น เขาก็ถามต่อว่า do you have flea prevention and rabies vaccine นะคะ ก็มียากันเห็บแล้วก็วัคซีนพิษสุนัขบ้าหรือเปล่า
Rabies vaccine นี่คือวัคซีนพิษสุนัขบ้า
ถูกต้อง ส่วนคำว่า flea เนี่ย <laughs> เขาเข้าใจผิดป่ะคะ
เออคิดว่าฟรีแบบไม่จ่ายเงินนะฮะ ซึ่งจริงๆ
ใช่
ฟรีในที่นี้คือ
flea นะคะ F L E A flea เนี่ยแปลว่าเห็บค่ะ
อ
ที่มันชือบขึ้นตามตัวสัตว์เลี้ยง
ม สุนัขแมว
อ่า มันจะมีสองอย่างนะคะ flea ก็คือเห็บ แล้วก็ tick ก็คือหมัด
อ่ะพนักงานก็เลยบอกด้วยความเข้าใจผิดว่ายังไงครับ
ใช่ เข้าใจผิดเป็นฟรีนะคะ We have vaccine but it's not free นะคะ
อืม
เรามีวัคซีน แต่ไม่ได้ฉีดฟรีนะ
แต่เข้าใจผิดเจ้าของสุนัขก็เลยอธิบาย
ค่ะ No, I don't mean free prevention นะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าฟรีแบบฟรีไหมนะคะ I mean flea and tick prevention นะคะ
อืม
หมายถึงยาป้องกันเห็บนะคะ flea แล้วก็หมัด tick นะคะ
ส่งต่อให้ไปถาม vegetable ไปถามผักต่อ
เดี๋ยวค่ะ
ซึ่งจริงๆ เมื่อกี้บอกไปตอนต้นแล้วว่ามันเรียกว่า
Veterinarian นะคะ หรือเอาง่ายๆ vet ข้ามมาที่ห้องตรวจกันนะคะ Hello, is this Mike? I just do a physical examination. สวัสดีนะคะ อันนี้ไมค์ใช่ไหมขอหมอตรวจร่างกายหน่อยนะคะ
อืม อืม
Physical ก็คือทางร่างกาย examination ก็คือการตรวจ
ครับ Examination เหมือนการสอบอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ สำหรับการตรวจของหมอเนี่ย เขาจะใช้คำว่า examination ห้องตรวจในโรงพยาบาลเขาก็เรียกว่า examination room เหมือนกัน
อ๋อ อา ครับผม
He seems very fit and strong. How's his appetite? ดูแข็งแรงมากเลยนะคะ very fit แล้วก็ดู strong มากนะคะ Appetite หมายถึงความอยากอาหาร
อ๋ อ
How's his appetite แปลว่าการทานอาหารของเขาเป็นยังไงบ้าง He loves eating ชอบกินมาก
อืม
I tried to limit his meals to twice a day นะคะ พยายามจะจำกัดมื้ออาหารให้เหลือแค่สองมื้อต่อวันเท่านั้น
อืม
But my wife keeps giving him snacks. แต่ภรรยาชอบเอาขนมให้กิน หมอเลยบอกว่า he is a little too chubby นะคะ น้องหมาอ้วนไปนิดหนึ่ง ตุ้ยหนุย
จ้ำม่ำ
จ้ำม่ำ
อ๋อ ไม่ถึงกับแบบอ้วนเผละ
Fat ก็คืออ้วน
อ
อ้วนไปืเลย
ม เป็น level ของความอ้วนนะครับ
ค่ะ If you can make him lose two or three kilos, that would be perfect นะคะ ถ้าให้น้ำหนักลดไปอีกสักสองถึงสามกิโลก็จะดีมากๆ I try my best ก็คือจะทำให้เต็มที่
ทำให้ดีที่สุด
When was the last time he has his heartworm prevention นะคะ
วันนี้คำยากฮะ
Heart แปลว่าหัวใจนะคะ
อืม
worm ก็คือหนอน ในที่นี้หมายถึงพยาธิหนอนหัวใจ
อ๋อ เป็นโรคสุนัขนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็ได้ให้ยาป้องกันพยาธิหนอนหัวใจครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ เจ้าของก็บอกว่า he had it last week ให้ยาไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเอง
อืม
I normally do the flea and tick prevention myself too, but I've run out of the medication.
ครับ
ปกติแล้ว normally นะคะ ก็ทำเอง but I have run out of medication นะคะ medication ก็คือพวกยาทั้งหลาย
Run out ในที่นี้ไม่ใช่วิ่งหนียาออกไปนะฮะ
ใช่ค่ะคำว่า run out of นะคะ หมายถึงว่าหมด หมอบอกว่า I can do it for him this time, but you can buy the medication to do it for him next time.
ครับ
ก็คือครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวคุณหมอจะทำให้ แต่ว่าคุณสามารถซื้อ medication ก็คือพวกยาเนี่ย
อืม
ไปทำให้เขาเองได้ครั้งหน้านะคะ What kind of vaccine will you be giving him today? วันนี้จะให้ยาวัคซีนอะไร คุณหมอตอบเลยว่า
อา
Today I do the annual vaccine for rabies and the five-way vaccine and also the flea and tick prevention treatment.
ก็วันนี้จะฉีดวัคซีนป้องกันนะคะ rabies นะคะ พิษสุนัขบ้า
ครับ
อันนี้เวลาในคนก็ใช้คำนี้เหมือนกันนะคะ
อ๋อเหรอ
เวลาที่โดนหมากัด
อ๋อ
ใช้คำว่า rabies เหมือนกัน แล้วก็ five way vaccine ก็คือวัคซีนรวม
อา
แล้วก็ยาป้องกันเห็บหมัดด้วย เจ้าของสุนัขบอกว่า I know that I should keep a close eye on him for at least six hours. What are the symptoms I should be aware of? ผมเนี่ยรู้ว่าผมต้องเฝ้าสังเกตการอย่างใกล้ชิดนะคะ Keep a close eye on อะไรสักอย่าง อันนี้ on him นะคะ
อืม ก็คือเจ้าสุนัขตัวนี้
ก็คือ จับตาดูเลยเฝ้าสังเกตอย่างใกล้ชิดอย่างน้อย
ครับ
หก ชั่วโมงนะคะ
อืม
แล้วเขาก็ถามว่า what are the symptoms I should be aware of ก็คือมี symptom หรือว่าอาการแบบไหนบ้างที่เขาต้อง be aware of นะคะ
อืม ต้องระวังเป็นพิเศษเงี้ยเหรอ
เฝ้าระวัง
คือหลังจากฉีดวัคซีนบางทีมันก็อาจจะมี
ใช่แล้ว
อ่า เหมือนคนฉีดแล้วไข้ขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
มีผลข้างเคียงบ้าง คุณหมอก็เลยบอกว่าไงครับ
He may have a lot of saliva and be a bit restless. Saliva คือน้ำลายค่ะ
อ๋อ
May have a lot of saliva ก็คือมีน้ำลายเยอะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ be a bit restless ก็คือเหมือน rest ก็คือการพักผ่อน restless ก็คือเหมือนมันพักผ่อนไม่ได้
กระวนกระวายกระสับกระส่ายอย่างเงี้ยเหรอ
กระวนกระวายกระสับกระส่ายประมาณนี้ A low fever is also common นะคะ
อา
ไข้ต่ำๆก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะคะ If he has a high fever and is shaky, please bring him straight here นะคะ ก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีไข้สูงหรือสั่นให้พาเขานะคะมาตรงมาที่นี่มาพบหมอเลย
อืม
ก็เพิ่มเติมอีกว่า please avoid bathing him for a few days นะคะ
อืม
ก็หลีกเลี่ยงการอาบน้ำให้เขานะคะ ไปอีก a few days ก็คือ สองถึงสาม วัน
เพราะฉะนั้นนี่คือบทสนทนานะครับที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลรักษาสัตว์นะฮะ ไม่ว่าคุณจะพาสุนัขแมวหรือสัตว์เลี้ยงไปหาหมอหรือคุณเป็นเจ้าหน้าที่เป็นคุณหมอเป็นพยาบาลที่เจอชาวต่างชาติพาสัตว์เลี้ยงมาจะได้นำบทสนทนาเหล่านี้ไปปรับใช้ได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณอิงกี้มากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะพี่ตูน
ใครดูไม่ทันครับ ไม่ว่าจะตอนนี้หรือว่าตอนอื่นๆนะฮะ สามารถชมย้อนหลังได้เลย
ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ค่ะ
ส่วนวันนี้ตูนและอิงกี้ลาไปพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ